และนี่คือช่อง SherlockDotomg เอ้า ไม่ใช่ตัว M ที่ทุกเพศทุกวัยต่างก็ดูได้ และช่องเรามีแมปให้ทุกคนได้เล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Don't Scream หรือเรียกสั้นๆว่าอย่าหยุดกรี๊ด อันนี้ผมเรียกเองครับ ไม่มีใครเรียก ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเข้าเกมหรือหน้าล็อบบี้ของเรา ตรงนี้ขายดาบ lightsaber ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้ ข้างหน้ามี med kit แล้วก็ Infinity Light หรือเปล่า ตรงนี้เติม Robux เพื่อเป็นสัตว์ประหลาด แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็น Infinity Light ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แพงจัง หรือเรียกว่าพลังชีวิตไม่จำกัด แล้วเข้าห้องด้านซ้ายก่อน มีเวลาอีกตั้งเยอะ แต่มีคนอยู่ข้างในห้องหนึ่งคน เขาน่าจะรอตรงนี้อยู่ตั้งนานแล้วนะ <laughs> นี่มันพ่อหน้าหรอ เดินเข้าไปแล้ว ไหนขอขอโชว์ซีนกล้องหน่อย แคมหน่อย นี่ไง เอาหลุดไปไหนนะ หรือว่าถูกวาร์ปหรือเปล่า ไม่เห็นเวลาข้างหน้าเลย นี่ไงมาแล้ว Don't Scream ขอต้อนรับสู่ คนนี้เขาชื่อติ๊ก เอ้ย ตักทิกทอมเหรอ ชื่อแปลกๆ มันมีบางอย่างที่มันเลวร้ายอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วกำลังกลืนกินวิญญาณของพวกเรา เราไม่สามารถออกได้จนกว่าเราจะหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้กันแน่นะ เทียนเหรอ เกี่ยวอะไรกันเนี่ย ในข้างหลัง นี่ถือโชว์เลยกลัวไหม ไปกลัวผีหรือกลัวไม้เบสบอลก่อนนะ ให้เลือกเลย มาดูกันว่าถ้าเราผ่านพ้นไปได้ ผ่านอะไร นายนั่นแหละ คือผีใช่ไหม ทักทิกทอมเนี่ย ชื่อนายก็แปลกๆนะ มีใครอยู่ที่นี่ไหม นี่ Newbie Time มีสิ อันนี้เราจะเห็นนะว่าวงกลมมันจะเลื่อนไปที่ yes เป็นความเชื่อของฝั่งฝรั่งกัน น่าจะอารมณ์เดียวกับผีถ้วยแก้วในบ้านเรา นายเป็นวิญญาณแย่หรือดีน่ะ ดีอย่างนั้นเหรอ ไม่เชื่อ เมื่อไหร่ที่พวกเราจะเดทน่ะ มันจะตอบว่าอะไร เอ็น ตอนนี้เหรอ เฮ้ย ทักทิก ชื่ออะไรลืมแล้ว หายตัวไปแล้ว ถือไม้เบสบอลเลยพวกเรา นี่ คุณผู้หญิงของเรา เขาอาจจะตายไปแล้ว เฮ้ย นี่ไง โดนแขวนตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่า TikTok ได้ไหม ชื่อเหมือนแอป TikTok นี่เราเป็นเด็กเหรอเนี่ย ตัวเล็กขนาดนี้เลย เขาบอกว่าให้เราไปเช็คบนห้องบนบันได และตอนนี้เรากำลังเดินบนบันไดอยู่ ข้างบนมีห้องเต็มเลย ห้องนอน ด้านซ้ายก็เป็นห้องน้ำ ไม่ หนังตาเริ่มหย่อนแล้ว หรือว่าเรานอนไม่พอกันแน่เนี่ย ตอนนี้หน้าจอมืดไปหมดเลย เราตื่นมาในห้องนอน นั่งมันผี แล้วด้านซ้ายคืออะไร <laughs> แล้วเพื่อนเรามรสุมกองกันอยู่ตรงนั้นเลย ช่วยด้วย วิ่งมาตีมันหน่อย แล้วใครกระโดดไปนั่นน่ะ ผีตัวนี้ทำให้ มันอยู่ตรงไหน อ๋อ ผีตัวนี้ทำให้ผมนึกถึงเอเลี่ยนเลย เอเลี่ยนในแมปอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นี้ย้อมเป็นสีขาวๆจางๆหน่อย อันนี้มีช่องเหรอ เข้ายังไงเนี่ย ช่องนี้ จะเอาช่องเสร็จหรือช่องสาม นี่กดตีรัวๆเลย เฮ้ย ใจเย็นๆครับ นายมีคนอยู่ข้างบนเต็มเลย เรามีเพื่อนตั้ง สามสี่ ตัว ไม่ต้องกลัว นี่ไง ร่วมกันตีหัวคนละที วิ่งสิ วิ่ง เอา มันหมดแล้วเหรอ ไม่นึกเลยว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ เราต้องรู้นะว่าจะออกจากที่นี่ยังไง ใช่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกจากที่นี่ยังไง นั่ง นั่งข้างล่างใช่ไหม นั่งตรงที่เรานั่งตอนแรก พวกเราตามมาตามมา แต่เราต้องไปนั่งก่อน รีบนั่ง รีบนั่ง ใครนั่งไม่ได้น่ะ นั่งเร็ว นั่งเร็ว ตีกระดานแบบนั้น กระดานมันแตกน่ะ นั่นมันใครน่ะ ที โอ เอ็ม ทอม ทอม ฮารัน ทอม ทอมคือใครน่ะ ทักทิกอะไรเหรอ ใช่ทักทิกหรือเปล่า เสียงท่อหล่น เรียกช่างเร็ว เราอย่าไปซ่อมเถอะ เราหนีกัน ปล่อยทักทิกไว้อย่างนี้แหละ อ๋อ เช็คเดอะการาด กาลาดอยู่ตรงไหน น่าจะตรงนี้แหละ นั่นไง ทักทิกทอม อ๋อ ชื่อย่อเขาชื่อทอมเหรอ แต่ชื่อเต็มเขาชื่อทักทิกทอม พวก นี่ฉันเอง ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วนะว่าจะหยุดเรื่องนี้ยังไง ไหน เราต้องหา Demon Totem เหมือนเครื่องบูชายัญไม่ก็เครื่องสังเวยอะไรสักอย่างของปีศาจ สำรวจให้ทั่วๆนะ มันอยู่ในห้องในบ้านหลังนี้แหละ โอเค เขาว่าให้หา Demon Totem น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหม ลักษณะ อ๋อ นั่นไง เห็นไม่ชัดเจนนะ เหมือนเป็นอะไรดำๆไม่รู้ อยู่ในห้องน้ำ ห้องนี้มีไหม เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วแหละ เพราะอันซ้ายมันขึ้นว่า สองทับสิบ เราต้องหาทั้งหมด สิบ อัน แต่เราได้แค่สองอัน สามอันแล้ว แต่เมื่อกี้ได้สองอัน ขอดูชัดๆสิว่ามันเป็นตัวอะไร โอ้ เหมือนกบเลยอะ <laughs> ข้างบนห้องหลังคามีไหม น่าจะไม่มีนะ ห้องนี้เป็นห้องอะไรสักอย่างแน่ๆเลย แต่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้สามารถทำอะไรได้ นั่นไงเห็นแล้ว อยู่ในห้องน้ำเต็มเลย ทั้งสามตัว ยี้กบ <laughs> กบหรือไก่เนี่ย เรียกว่ากบแล้วกันเนาะ ปีศาจน่ะกำลังอ่อนแอ แต่ว่ามีบางอย่างที่ต้องทำมากกว่า มันคืออะไร ทักทิก นั่นห้องใต้ดิน เราต้องหาแท่งปูชาของปีศาจ มันอยู่ด้านล่าง ประตูชั้นใต้ดินในห้องเบสเมนต์ ห้องเบสเมนต์นี่คือชั้นใต้ดิน กุญแจชั้นใต้ดินเนี่ยจะอยู่ห้องใต้หลังคา แปลว่าเราต้องไปที่ห้องใต้หลังคาใช่ไหม ที่เราตื่นมาแล้วก็เจอกับผีตัวนั้น โอเค เรามาถึงแล้ว เหมือนห้องนี้จะเป็นห้อง boss fight เลยนะ ดูแต่ละสถานที่ห้องใต้หลังคาเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ประมาณกี่คนเนี่ย เดี๋ยวเรารอเวลาก่อน หนึ่ง สอง อ้าว อ๋อ มีสี่คน ตอนนี้มีสี่คน นี่ตีเลย วิ่ง อ้าว อีกคนหายไปไหน ตอนนี้เหลือสามคนแล้ว พวกเราวิ่งกันเร็ว วิ่งเอาชีวิตรอด ตอนนี้น่าจะยังไม่ต้องตีใช่ไหม แค่วิ่งหนี แล้วเราเอาไม้มาทำอะไรเนี่ย ลองตีดูได้ไหม เอ้า ตอนนี้มันตามเราแล้ว เดี๋ยวเราเดินจุ๊บ จุ๊บยังไงดี ตีได้ไหม เหมือนจะตีไม่ได้นะ พร้อม มันไม่เห็นมีเลือดขึ้นมาบนหัวเลย ตอนนี้เหลือสองคนแล้ว อันนี้เราเดินวนแล้วกันนะ เดินวนน่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันตามเราไม่เร็ว นั่นเพื่อนทำอะไรน่ะ ยืนอีโมจิแบบนั้นไม่ได้นะ บวกห้าเหรียญ บวกห้าเหรียญ มันหายแล้ว อย่าอีโมจิแบบนี้ <laughs> ถ้าอีโมจิแบบนี้ เดี๋ยวพวกเราจะตุยกันหมดนะ ไม่ เน็ต เน็ตมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ Go to basement ไปห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินนี่ก็คือข้างล่างดิน เพื่อนไม่ใช่ไปทางนั้น มาทางนี้ ห้องใต้ดินอยู่ทางนี้ อันนั้นโดนลบกระดาษ สงสัยเพื่อนจะไปทางผิดนะ เราไปดูเพื่อนหน่อย น่าจะไม่ทันนะ ขอโทษทีเพื่อน แต่ถ้าเราไปเราจะไม่ได้ไปต่อกับนายด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ในถ้ำ ไม่ ถ้ำถล่ม รีบหนีเร็ว ข้ามหินอย่างนั้นเหรอ กระโดด กระโดดต่อ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพื่อนตาย แปลว่าตอนนี้เหลืออยู่สามคนแล้ว ไปเร็วปลาทูน่าแดดเดียว กับหญิงสาวไม่ระบุตัวตน ข้างหน้าเป็นถ้ำ ทางสบายเลย เป็นทางยาว เอ้า ไม่ใช่แล้ว คือข้างล่างเป็นลาวา อ๋อ เราต้องกระโดดแท่งพวกนี้ไปใช่ไหม เออ แท่งบูชาเนี่ยต้องผ่านหินพวกนี้ไปก่อน โอเค แบบนี้สบายมาก ข้ามหินเหรอ กระโดด กระโดด เพื่อนกระโดดกันเร็วจัง เราไม่ใช่เซียนปลากัว เฮ้ย เราเซียนปลากัว แต่กระโดดช้ากว่าเพื่อน ตอนนี้เราต้องเล่นสปีดฝีเท้าแล้ว ไม่งั้นไม่ทันเพื่อนนะเนี่ย นั่น ไม่ ทูน่าแดกเดียว แต่เป็นทูน่าแดกเดียวทอด แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาพูดเรื่องนั้น ต้องกระโดดตรงนี้ให้ข้าม ให้ไปได้ก่อน น่าจะเป็นผมนะที่ต้องสู้กับบอสด้วยตัวคนเดียว หรือว่าผมจะยืนดูดี ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวร่วมต่อสู้ด้วย เรียกวิญญาณของมันมาให้ฉัน หมายถึงพวกผีที่เราเจอใช่ไหม เราต้องทำพิธีเหรอเนี่ย นี่เป็นห้องพิธี นี่ตีเลย อันนี้เราต้องตีนะ แต่ที่ผมลองเล่นมาหลายครั้งแล้ว เราต้องตีมัน อันนี้ไม่ใช่หนี แต่ทำไมมันตีไม่ค่อยโดน โอเค ได้แล้ว นี่บอส หัวหน้าใหญ่มันมาแล้ว ตอนนี้เราต้องเดินหนี ตอนนี้หนียากอยู่ เพราะเดินเร็วมาก แต่ผมมีวิธีหนึ่ง ก็คือ เดี๋ยวดูนี่ นี่ไง ได้แล้ว วิธีนี้แหละ ทำให้มันติดบั๊กเสา แล้วก็รอจงเวลาหมด แต่ดูเลือกเราดิ เหลือแค่กระจึ๋งหนึ่งเอง เกือบตายแล้ว ถือว่าโชคดีมากๆที่ยังรอดมาได้ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะจบไปแล้ว ทอม นายอยู่ในนั้นหรือเปล่า? ใช่ แล้วทำเสียงให้เหมือน เออ ทำลายแท่นพิธีก่อนที่มันจะกลืนกินวิญญาณของนาย นั่นจะทำให้นายจบไม่สวยนะทอม เราทำทั้งหมดนี่เพื่อเสียสละ รีบจบมันซะ นี่ขอโทษนะทอม เราต้องทำลายน่ะ เพื่อไม่ให้คนอื่นเจอเรื่องแบบนี้อีก แปลว่าทอมทำการเสียสละให้เราเหรอเนี่ย ขอบคุณนะทอม นี่แหละโอกาสของเรา รีบวิ่งไปเลย นั่น บอสผี ผมขอเรียกว่าผีเป็นปีศาจแล้วกัน ไม่ ปีศาจกำลังตามเรามา เราต้องใช้บั๊ก อันนี้ผมฝึกบั๊กอันนี้มา ก็คือมันขึ้นมาไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวดู นี่เป็นไง เท่านี้แหละ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อ้าวจบแล้วเหรอ Good Ending อันนี้เราได้ Good Ending ผมสรุปเนื้อเรื่องเลยแล้วกัน คนที่ชื่อติตาตอมเนี่ย น่าจะชวนเราเข้ามาในบ้าน แล้วเราก็หาทางออกไม่ได้ เพราะว่ามันบ้านหลังนี้มันมีคำสาปอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็เลยต้องแก้คำสาปแล้วก็เจอกับพวกผีแล้วก็ปีศาจ ซึ่งในฉากจบดีเนี่ย เราจะเป็นผู้รอดชีวิต ส่วนที่ตอมเนี่ยเราจะไม่รู้ชะตากรรมนะว่าเขารอดหรือไม่รอดออกมา เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเดินออกมามันมีแค่เราผู้เล่น ส่วนที่ตาตอมเราไม่เห็นตัวเลยคาดเดาว่าหายสาบสูญไม่ก็อาจจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฉากจบ Bad Ending กัน อันนี้เป็นคำเดิมนะ เขาให้เราเลือก choice มีสอง choice ซึ่ง choice ล่างเราเลือกไปแล้ว เราเลือก choice บนบ้าง Don't do it แปลว่าเราจะไม่ทำลายแท่นบูชาเดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทอม เราจะพานายกลับบ้าน บ้านนี้ไม่ใช่บ้านของทอมเหรอ นายกำลังเสียเวลาและชีวิตของนายอยู่ เสียเวลาอะไร ถ้ากำจัดนายได้ก็คุ้มแล้ว มันขึ้นทางซ้ายว่ากำจัดปีศาจ อะไรตกลงมากล้องวงกลม แล้วกระโดดขึ้นแท่นอันนี้ก่อน ข้างล่างนั่นคือลาวาใช่ไหม ตอนนี้เราน่าจะตีได้ ลกแค่นิดเดียวเอง นึกว่าจะรกเยอะกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ไม้เบสบอล เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยอะ แล้วก็ต้องไปตีบอสใช่ไหม รอลาวาจมก่อน นี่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  เจ็บไหม โดนมดกัด มันเหลือแค่นิดเดียว ตายแล้ว นายไม่ได้ทำลายแท่นบูชา วิญญาณของนายจะเป็นของฉันตอนนี้ แปลว่าตอนนี้เราถูกกลืนกินวิญญาณ แล้วก็จะกลายเป็นพวกผีเหมือนในห้องนอนที่เราเจอ จบแล้ว Bad End สรุปจากจบแบบ Bad End คือเราไม่ได้ทำลายแท่นบูชา พอเรามาสู้กับบอสเนี่ย แล้วเราชนะได้ มันเหมือนกับบอสจะยังไม่ตายนะ ถ้าเราไม่ได้ทำลายแท่นบูชา ก็เท่ากับปีศาจชนะ แล้วก็กลืนกินวิญญาณเรากลายเป็นแบบพวกผีในห้อง นั่นคือฉากจบแบบ Bad Ending เราไม่ลอก ก็จบไปแล้วสำหรับ Don't Scream หรือว่าหยุดกรี๊ดสำหรับฉากจบทั้งสองฉาก สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ